อยากจะมานะคะ Exclusive แฟนแบบนี้ที่เราจัดให้นะคะอีเวนต์นี้เรียกได้ว่ามีแค่วันนี้วันเดียวด้วยนะใครที่อยากจะมารับความสุขกับพี่โปโกจังแล้วก็น้องเนยค่ะเดี๋ยวรอ สักครู่เดียวนะคะเรามอบของขวัญให้กับทุกท่านได้รับความสุขกันอย่างแน่นอนนะคะหนึ่งสองสามแชร์โอ้โห น่ารักไหมคะทุกคนน่ารักมากๆ
เธอต้องเก็บชุดให้พี่เบนด้วยนะ
นี่อ่ะใครนะคะที่ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับทางกิจกรรมของเราจะมีหลากหลายจุดหลากหลายโซนมากตรงฝั่งด้านนี้นะคะกับทางด้านฝั่งของพี่สีสาวของเราเนี่ยก็มีให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปทำ moment กันนะตอนนี้เยอะมากนะคะหรือจะฝั่งด้านนี้ของเราก็ให้กับทุกท่านเนี่ยได้มาถ่ายรูปกันอ่ะทุกคนคะตอนนี้เนี่ยโอ้โหหลายคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอเดี๋ยวเรามา sound check นะ sound เสียงกันดีกว่าว่าวันนี้ทุกท่านพร้อมหรือยังที่จะเจอกับคนที่จะมาฮีลใจนะคะของทุกคนทุกคนคะ หากพวกเรากำลังสบายปรบมือพลัน
โอเคไหมคะ
โอ้ เป็นไงแบบว่าทุกคนยังถือโทรศัพท์นะ
เอา bye bye หน่อยไอวา bye bye
เรียกว่าโทรศัพท์ทิ้งเลยอ่ะทุกคนคะวันนี้ ไหนใครมา หาพี่โคโกจังบ้างขอเสียงหน่อยได้ไหมจ๊ะ อุ้ยเบาจังเลยอ่ะเอาสามัคคีคือพลังสามัคคีคือพลังไหนใครมาหาพี่โคโกจัง แล้ววันนี้ใคร มารอน้อง เนยบ้างเอ่ยขอ